ครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม PUBG Mobile เช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ ใส่โค้ดนะครับ ทั้ง โค้ดปุ่มแล้วก็โค้ดความไวนะครับผมแล้วก็วิธีคัดลอกโค้ดด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วมาดูกันในคลิปเลยครับผม นะครับอันดับแรกนะครับเรามาที่ตั้งค่านะครับผมให้เราเลือก ว่าเราต้องการจะ คัดลอกโค้ด ปุ่มหรือคัดลอกโค้ดความไวนะครับผม ผมจะสอนวิธีคัดลอกโค้ดปุ่มก่อนนะครับผม เราก็เลือก ปุ่มแบบกำหนดเองของเรานะครับ ปุ่มของเราเองนะครับผม นะครับผมเรากดเข้ามาในปุ่มของเราเลยนะครับผม นะครับเราก็ ทำการคัดลอกมาเลยนะครับผม เพื่อนเลือกตรงเฟืองนะครับผมตรงข้างๆแผนหนึ่งนะครับผม กดเลือกแผนหนึ่งแล้วมันจะขึ้นคำว่าแชร์นะครับ ให้เรากดคำว่าแชร์เลยครับผม การแชร์ใหม่จะทำให้โค้ดแชร์ก่อนหน้านี้ไม่มีผลครับ ก็คือแบบว่าถ้าผมแชร์โค้ดหน้านี้แล้วไอแชร์โค้ด นี้ล่าสุดนะครับ โค้ดที่ผมแชร์ไปเมื่อแต่ก่อนมันจะใช้ไม่ได้นะครับผม ให้เรากดตกลงไปเลยนะครับผม เนี่ยครับมันก็จะขึ้นในเลขโค้ดให้เรานะครับผม คัดลอก แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับผม พอเวลาใส่นะครับผมก็เหมือนเดิมครับมาตรงเฟือง แล้วก็วิธีการค้นหานะครับผม แล้วก็ใส่เลขที่เรา ก็ไอคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับผม นี่นะครับผมมันจะมันก็จะขึ้นเป็น ชื่อผู้เล่นนะครับชื่อผู้เล่นในเกมนะครับผม แล้วก็ให้เราแสดงตัวอย่างการใช้นะครับผมบางคนอาจจะคัดลอกไปเราอาจจะไม่ตรงนะครับผมก็สามารถ ปรับนิดนึงก็ได้นะครับผมเพราะว่า ไอ้หน้าจอมันขนาดไม่เท่ากันนะครับผม ถ้าเราใช้ก็กดใช้ไปเลยครับผม ประมาณนี้ อันนี้ของผมมันเหมือนเดิมอยู่แล้วครับผมผมก็ขออนุญาตกดยกเลิกไปนะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นโค้ดความไวนะครับผมอาจจะคล้ายๆกันนะครับผม นี่นะครับผม เราก็กดมาตรงความไวนะครับผมไจโรสโคป มาตรงจัดการแผนผังนะครับผม แล้วก็ มันจะมี ให้เราแชร์โค้ดนะครับเหมือนเดิมครับผมเนี่ยครับมาให้ให้เราเลือก ว่าเราเล่นกี่นิ้วอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็ มันจะมี โทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ต iPad อะไรประมาณนี้ครับผมเลือกเป็นมือถือนะครับแล้วก็คัดลอกไปเลยครับ แค่นี้นะครับผม ส่วนเวลาใส่นะครับผมเราก็จะมาจัดการแผนผังเหมือนเดิมครับผมแล้วก็วิธีการค้นหาเหมือนเดิม แล้วก็ใส่โค้ดเหมือนเดิมครับ เนี่ยครับผมมันจะขึ้นประมาณนี้ครับผม ให้เราเลื่อนดู ว่าตรงกับที่เรา ชอบหรืออยากได้หรือ เพื่อนก็สามารถปรับได้อีกนิดนึงนะครับผม ถ้าเพื่อนใช้ก็นี่นะครับ กดคำว่าใช้แผนผัง ซึ่งในเกมมันจะขึ้นเป็นรูป โปรไฟล์แล้วก็ชื่อในเกมเลยนะครับผม กดใช้ไปเลยครับ การใช้แผนผังแชร์จะบันทึก ทับแทนแผนผังในเครื่องต้องการบันทึกแผนผังในเครื่อง ที่โค้ดหรือไม่ อันนี้ผมมันเป็นโค้ดผมเองนะครับผมผมขออนุญาตกดออกนะครับผม ว่าเพื่อนๆคนไหนที่จะใช้ก็กดใช้ได้เลยครับผม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะ คัดลอกโค้ดหรือใส่โค้ดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสามารถทำตามได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ